สวัสดีครับผม เชอรี่จังครับ วันนี้แดดออกแล้วครับผม เมื่อวานทั้งวันทั้งคืนนะครับ ฝนตก ไม่ได้ออกมาเดินครับ วันนี้มาปล่อยกินยอดอ้อยครับ ต้นอ้อยที่จะโละทิ้งแล้วนะครับ ก็จะได้ไถให้กินก่อนนะครับ เมื่อวานทั้งวันทั้งคืนแล้วครับ ฝนตกครับผม วันนี้มีโอกาสได้ออกมา แดดออกแล้วครับผม มีโอกาสได้ออกมาได้กิน ก่อนที่เขาจะไถครับผม กินยอดอ้อยนะฮะ กินก่อนที่เขาจะต้องมาไถนะครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณสำหรับแอปเปิลรสหวานนะครับ ส่งมาให้เชอรี่จังนะครับผม คุณแม่หญิงนะครับผม ส่วนเป็นหน้าสายบุตรนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับผม ได้ทานแล้วนะครับ กินแอปเปิลเสร็จก็จะเดินออกมานี่แหละครับ แดดเพิ่งออกวันนี้ เมื่อวานตกทั้งวันทั้งคืน อาหารก็จะเริ่มจะหมดแล้ว คัน นี่ถูต้นมะพร้าว อ้อยก็จะหมดกินแล้วต่อไป <laughs> อันนี้ก็ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้ปลูกใหม่ แล้วก็จะปลูกมันสำปะหลังครับ ก็โละทิ้ง ก่อนที่จะไถ รถไถจะมาไถก็ต้องกินก่อน <laughs> ยังดีกว่าครับผม โอเคครับผม กราบขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามเชอรี่จังนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับผม